HealthyFineDay Fit and Firm กับอาจารย์ต้น ว่าแล้วเริ่มจับเวลาท่าแรกครับ เข่ามาช้าๆก่อนนะครับ มาจ็อกไว้ยกเข่าของ beginner นะครับเข่าไม่ต้องสูงมากใช่ยกเท้านิดเดียว เข่านิดเดียว ของคนที่เริ่มฟิตละเริ่มมีความรู้สึกว่าโอเคละยกให้สูงขึ้นนะครับช่วงแรกเราช้าก่อนครับ จัดท่าดึงแขนประคองตัวตรงๆมองข้างหน้า ดี เอาละเร็วขึ้นหน่อยมา เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น นะแขนดึงด้วย มา ยกเข่านิดนึง
นี่เพิ่งท่าแรกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่มา นั่นละนั่นละแค่นั้นพอ มาเลยมาเลย อีกนิดเดียวน้องรถ นะครับตามมาตามมาตามน้องรถมา <laughs> นั่นละใช่แล้ว อ้าว20ต่อไปเบาลง จ็อกรอจ็อกรอ ว้าวดีครับ
อาจารย์คะอยากรู้ว่าทำไมต้องมีพักด้วยคะ
ครับ พักเนี้ยเพราะเราต้องการให้กล้ามเนื้อพักใช่ไหมแล้วก็
อืม
ให้ระบบพลังงานมันกลับมาสู่ใกล้เคียงปกติแล้วก็เริ่มใหม่นะครับแต่เป็นรูปแบบที่ต้องการฝึกให้หนักขึ้นด้วย ว่าแล้วเริ่มแล้วละเนี่ย <laughs> งอ
อุตส่าห์ชวนคุยให้ลืม
เริ่ม ช้าก่อน ยังไม่ต้องรีบ ยังไม่ต้องรีบ มาว้าวดีครับ เอาหน่อย
ทำหน้ามุ่งมั่นซะหน่อย
ใช่น้ำพุงมันด้วย <laughs> มา
ไหวไหมคะทุกคน
ผ่อนคลายได้ผ่อนคลายได้ แขนแกว่ง ขางอ เร็วขึ้นมา น้องรถเท่าที่เร็วได้
<laughs> จ้ะ
ส้นเท้าหันสะโพก งอเข่าพับเข่ามา ฮุบส้นเท้าดึงมา นิดเดียวแขนแกว่งหน่อย
ช่วยด้วย
แกว่งแขนเร็วขึ้น เท้าจะเร็วตามเอง <laughs> มา ดีมากอีกนิดเดียวนิดเดียวรถตามมารถตามมายัง
ยังอยู่เชียงใหม่
โอเคได้เอาพักนิดนึง หายใจก่อนหายใจก่อนนะครับก็เหมือนเดิมมีสลับพัก
ไหวอยู่ค่ะไหวอยู่
บางท่านถ้าว่าจ็อกไม่ไหวใช่ไหมเดินย่ำเลยนะได้น่าละ
หนูคือคนนั้นเองแหละ
โอเคดีมาก ท่าที่3นะครับเตรียมนะ จ็อกแต่เตะขาด้านหน้าพร้อมแล้วเริ่มเลยมาเตะครับไล่นะครับเตะไปด้านหน้านะครับ ช้าๆก่อนช้าๆก่อนฝ่าเท้าดันลงเหมือนถีบตัวให้พุ่งไปข้างหน้า ดันเท้า
ฮ่า ฮ่า
ดีมากดีมาก ตัวไม่ต้องเอ็นไปนะไม่ต้องหงายหลังไม่ต้องหงายหลังเอามา
ช่วยด้วย
เราจะเริ่มเร็วขึ้นแล้วน้องรถพร้อมยัง
ไปพร้อมค่ะ
มาเริ่มครับมาพร้อมกันเร็วเร็วขึ้นหน่อย ฮึบแขนแกว่งด้วยน้องรถทำแค่นิดเดียวพอ
โอเค
ใครที่ได้มากขึ้นก็เตะสูงขึ้น
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ไหวไหมคะทุกคน
เตะสูงขึ้นเอา มา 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 ออกไปยังไม่งอ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ว้าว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  ใช่แล้วมา เอาพักก่อน เบานิดนึงเบานิดนึง
คลิปรู้ก่อนเราต้องสวยไว้ก่อน
ใช่ดีมากครับ
ไม่เหนื่อยเลยชิลๆธรรมดาแค่นี้
จะเหนื่อยยังไงก็ต้องเก็บอาการนะ หายใจไม่ทันก็ต้องเก็บอาการ
หายใจค่ะทุกคน
จิบน้ำได้จิบน้ำได้เอาหมดเวลาจิบน้ำแล้ววาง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  เตรียมต่อไป นะครับเราเดินเราเดินว่าจ็อกหน้าหลังพร้อมเริ่มช้าว้าว นะ ขึ้นหน้าสองลงสองหน้าสองลงสอง
หนึ่งสอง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 
มา บางท่านอาจจะเปลี่ยนเท้าสลับเลยนะครับ
หนึ่งสอง
มาว้าวว้าว ว้าวว้าว ไม่ต้องรีบ
สู้ๆค่ะ
ไม่ต้องรีบ ดีมากตามรถได้ครับตามรถได้ ห้ามแซงผมไม่ใช่ <laughs> นะเรามี2 option เร็วขึ้นมา เร็วหน่อย หน้าหลังหน้าหลัง
เอออยากเข้าห้องน้ำ
ไม่ต้องส่ายสะโพกนะเพราะเราไม่ใช่เต้น มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ใช่เหมือนน้องกูจะระเบิดอ่ะ
ฮะ
เหมือนน้องกูจะระเบิดออกมาแล้ว
ถ้าเรานึกว่าไม่ระเบิดมันจะไม่ระเบิด
โอเค
มาเร็วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว อ้าวเบาลงว้าว ท่าสุดท้ายแล้วท่าสุดท้ายแล้ว
สวยอยู่
เราไปด้านข้าง
ไม่เหนื่อยชิวแค่เนี้ย
ยังสวยอยู่นะฮะยังสวยอยู่
ที่เห็นเหงื่อเหงื่อนี่คือน้ำแร่นะคะ
ว้าว ใช่ฝนตก <laughs> อ้าวท่าสุดท้ายครับท่าสุดท้าย พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่พร้อม
<laughs> เคลื่อนที่ด้านข้าง beginner ก้าวสั้นๆยกนิดเดียวว่าแล้วเริ่มมา ว้าว ช้าก่อน ดีนะครับ มา1 2 3ยกค้าง1 2 3ยกค้าง1 3ยกค้าง1 2ยกค้าง5ใช่ มาหน่อย เหงื่อเข้าตาเลยเห็นไหม <laughs> มา นั่นละ เร็วขึ้นหน่อย รถมา รถจะแซงอาจารย์ <laughs> นั่นละ ดีครับ
ก็ให้มันรู้ไปเลยสิคะว่าใครฟิตกว่ากัน
นั่นนั่น
<laughs>
แต่ของหนูเป็นตัวแทนตัวแทนอันไหน
เบาเบาเบาเดี๋ยวเขารู้
หนูเบาๆฮะหรือให้อาจารย์เบาดีไม่ต้องมาเร็วมา ยกเข่านะครับค้างไว้ตัวตรงๆดีเอาละ โอ้หมดเรียบร้อย5 ท่านี่เราก็ผ่อนคลายนิดนึง
ยังอีก โอเค
นะครับเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเหมือนโกหก5 นาทีผ่านไปแป๊บเดียว เนอะ <laughs> เอาไม่เหรอ <laughs> เอาค่อยๆเดินมา ว้าหายใจเข้าลึกๆโอ้สบายมากเลย ขอซ้ำอีกเซตหนึ่ง ดีไหม นะครับเอาละ